You're like a ghost. You're haunting me. Just like a ghost. You're haunting
The only thing that works in this world
มีสิ่งเดียวที่โลกนั้นยอมรับ
is that you treat others as they treat you.
นั่นคือ การช่วยเหลือคน อื่น ดังเขาช่วยเหลือเจ้า
Those that have treated me with kindness,
ผู้คนช่วยเหลือข้าด้วยความอารี
I will repay that kindness tenfold.
ผู้นั้นจะได้คืนไป10 เท่า
And those
แล้วพวกที่
that treat me with injustice,
จัดการข้าด้วยความอยุติธรรมนั้น
that use me,
แล้วใช้งานข้า
that hunt me down, that hurt my friends,
ที่ตาม ล่าข้าที่ทำร้ายเหล่ามิตรสหาย
I shall repay that injustice 1,000 times over.
ข้าจะเอาคืนเป็นพันเท่า เลย
นี่บิ๊กคิว ดูสิเจออะไรเข้าแล้ว
So the plan is simple.
แผนง่ายๆเลยนะ
We find
ตามหา
and we kill Technoblade.
แล้วฆ่ามันซะ
There's no other way.
คงไม่มีทางเลือก
I choose blood!
งั้นไปตายไปซะ
บิ๊กคิวทำอะไรสักอย่างสิ บิ๊กคิว
หยุด
You get away from that horse, Quackity!
เจ้าถอยไปจากม้าตัวนั้น ซะ
Technoblade, drop everything,
เทคโนเบด ทิ้งของทั้งหมดของ
or I'm going to kill this horse right in front of you.
นายซะ ไม่งั้นเจ้าม้าตัวนี้จะตายต่อหน้านาย
You actually got him.
แกจับเขาได้จริงๆด้วย
คิวแกถูกกักบริเวณ
ฟิลพวกเขาทำอะไรแก เทคโนเบดปล้นชาติบ้านเมืองนี้ ทุกๆสิ่งที่ทำให้มันพิเศษทุกๆสิ่งที่ดีของมันอยู่แล้ว อันอะไรของแกวะ บิ๊กคิวดึงคันโยกสิ ดึงคันโยกแล้วบิ๊กคิว
<laughs> Did you really think, Quackity,
แกคิดว่าแกจะ ฆ่าฉันได้ง่ายๆงั้นเหรอ
that you could kill me that easily?
แกสร้างความเสียหายมายาวนานมากแล้ว มากเกินไป
I have a pickaxe, and I'll put it through your teeth!
ฉันมีอีโต้และฉันจะยัดมันเข้าปากแกซะ
You see, there's something, Tommy,
เห็นอะไรบางอย่างนี่ไหม
that I haven't shown anyone, not even Philzoo.
ที่ฉันไม่เคยแสดงให้ใครเห็นมาก่อน
I have been working on just a little hobby, Tommy.
มีแต่ ฟิลที่เคยเห็น ฉันก็แค่ทำงานอดิเรกนิดหน่อยในตอนนี้ อะนะ
You see this wall?
เห็นกำแพงตรงนี้ไหมล่ะ
Welcome home, Theseus!
ยินดีต้อนรับกับทีเซียส